กับความน่ารักนะฮะของเจ็ดหนุ่ม VAMP
ใช่ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็ต้องมาไล่เรียงกันแต่ละคนแล้วล่ะ
อ่าฮะ
กับ VAMP ที่บอกว่าเป็นบอยแบนด์กลุ่มใหม่หลายคนนี่โอ้โห
ครับผม
คือไม่ต้องไปมายเลยนะกับศิลปินเกาหลีเนี่ยบอกตรง
อ่าฮะ
ของไทยเราหล่อกว่าเยอะ
ขอบคุณมากครับผม
จริงๆฮะ VAMP เนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นบอยแบนด์เน้นการเต้นด้วยไหม
เน้น
เน้นครับ
ชัดเจนเลย
คือเราจะแตกต่างจากศิลปินบอยแบนด์อื่นๆครับ โดยที่พวกเรานี่จะครบเครื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้น
ครับผม
อ่า
พิธีกรการแสดงครับ แล้วก็การ entertain ด้วยครับ
ใช่
ก็คือเรียกได้ว่าจ้างไปงานเดียวนี่คือต้องการในพิธีกรการแสดงการร้องเพลงนี่ครบได้ทุกอย่าง
ครบหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ได้ตั้งแต่คอนวอยแดน
ดีเจก็ได้นะครับ
โอ้โหเยอะเยอะนะฮะอันนี้ของจริงเลยทีนี้ฮะทั้งหมด7คนนี่ไล่เรียงกันไปก่อนนิดนึงฮะใครเป็นพี่ใหญ่เอ่ย
ครับ พี่ใหญ่
เนี่ยพี่ใหญ่นะฮะแนะนำหน่อยนิดนึงพี่ใหญ่นี่เป็นใครมาจากไหนยังไงมาเข้าได้ยังไง
ครับก็ผมญี่ปุ่นนะครับผมก็เป็นพี่ใหญ่สุดของในวงนี้นะครับผมอายุไม่บอกแล้วกันนะครับ
อายุไม่ต้องบอก
ข้อมูลเราเอง
24 ครับ
24
24นี่ยังละอ่อนอยู่เลย
34
ไม่ได้ขนาดนั้น
ประมาณ20 กว่า
20 กว่าๆครับลองไปหาดูอายุเท่าไหร่นะครับว่าหน้าเด็กขนาดนี้นะครับอายุเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาบ้าง
ก่อนหน้านี้ครับก็
แล้วเด็กเหรอครับ
โบท็อกครับไปโบท็อก
ก่อนเข้าวงการ
ไม่ใช่ครับผมคือก่อนหน้าที่จะมาออดิชั่นของค่ายโชว์มิวสิกนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับไปเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งร้องเพลงที่เกาหลีมาครับผมก็คือได้ไป train ร้อง train เต้นมาที่นู่นประมาณ 2 เดือนครับผมก็คือไปอยู่กินที่นู่นเลยอะไรเงี้ยครับผม
โอ้
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีแบบว่ามีประกวดร้องเพลงบ้างเพลงจีนอะไรเงี้ยทั่วๆไปหรือไม่ก็ประกวดร้องเพลงอะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ้โหแสดงว่าความสามารถที่หลากหลายจริงๆนะ
พอได้นิดหน่อยครับ
เนาะ
ประมาณความสูงครับความสามารถ
เออ
ความสามารถสูง
ความสูงครับ
สูง
เอาใช่ไหมแล้วไปอยู่ที่เกาหลีมันแตกต่างกับเมืองไทยยังไงบ้างฮะ
ก็ถ้าแตกต่างก็คือในเรื่องของการซ้อมภาษาแล้วก็แบบว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างจะเป็นตารางที่มันแบบว่า
เคร่ง
fix มาเลยครับเหมือนแบบตื่น8โมงเช้าปั๊บ8โมงครึ่งรถมารับต้องไปแล้ว9โมงต้องเริ่มคลาสเลยครับผมคือมันจะทุกอย่างจะตรงเป๊ะเวลาแล้วก็ต้องมีความใส่ใจกับที่เราเรียนนะครับ แล้วก็ต้องเรียกว่าพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพราะว่าผมเคยบอกว่าเหมือนอยู่ในคลาสเต้นแล้วเต้นไม่ได้ทีนี้คนที่เขาเป็นคนดูแลเนี่ยเขาก็มาว่าอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยทำไมต้องมาว่าเราแรงขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่คนเกาหลีเขาบอกว่าถ้าเกิดเรายิ่งว่าเนี่ยแสดงว่าเขาอะชอบเรารักเราอยากให้เราว่าพัฒนาตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
แล้วได้นำเรื่องราวของการที่เราได้ไปที่เกาหลีเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับน้องๆฟังบ้างไหมฮะกับการทำงานในรอบชีวิต
ไม่เคยครับผม
หวงอย่างเดียวเหรอ
ไม่แต่ว่าพี่ใหญ่ของเราก็จะมีคอยมาสอนและอบรมคอยทุกอย่างครับผมอะไรที่ไม่ดีก็จะคอยเตือน
แล้วคุณฟังไหมครับ
ไม่
ฟังก็ฟัง
ดื้อมากไม่ยอมฟังใครเลยครับเล่นตลอด
ใน7คนที่ใครดื้อสุดนะฮะ
เนี่ยครับผม
เอางี้ดีกว่านะครับ
เป็นแก๊งดีกว่าครับเป็นแก๊งเลยครับ
ไม่ครับจะรวม
แสดงว่าแถวหน้านี่คือเด็กดื้อหมดเลย
ไม่มีใครปกป้องผมเลยสักคนเหรอครับ
โอ้โหเอาละฮะเราชื่ออะไรนะ
ตูนครับผม
ตูนนะครับแล้วตูนนี่มาอยู่กับVAMPได้ไง
ครับผมก็เดินมาครับ
โอเคฮะ
ก็คือผ่านจากการออดิชั่นมาเหมือนทุกคนครับผมอ๋อแต่ไม่เหมือนแพนนะ
ครับผม
ครับผมก็ ร้องเต้นแล้วก็แสดงพิธีกรนะครับผมสิ่งที่ถนัดสุดน่าจะเป็นร้องเพลง
ครับ
ครับผม
แล้วก็ในอัลบั้มชุดนี้เนี่ยฮะอย่างเพลงกัดเนี่ย
ครับ
เรานอกจากว่าจะเล่นในมิวสิกวิดีโอแล้วได้ร้องท่อนไหนยังไงบ้างไหมฮะ
อ๋อผมน่าจะเป็นร้องท่อน hook นะครับผมท่อน
ท่อน hook
peak ตอนท้าย
คือธรรมดาที่ถ้าเกิดว่าผมเจอนี่คือถ้าเป็นบอยแบนด์ทุกที่เนี่ยฮะก็จะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลยนะ
ครับ
อย่างเอาถ้าเกิดว่ามีสมาชิกอยู่7คนแต่ละคนก็จะโดดเด่นกันไปอย่างใครที่เป็นคนร้องหลักๆใน VAMP เนี่ยมีไหมคนไหน
อ๋อคือทุกคนจะร้องเท่ากันหมดเลยครับ
เท่ากันหมดเลย
ท่อนแบ่งเป๊ะมาก
แบ่งหน้าที่ยังไง
ก็คือสมมุติว่าอ่ะอันนี้อาจจะเป็นท่อน A1 นะครับผมแล้วก็ข้ามไป A1 ของท่อน 2 อีกคนนึงก็จะเป็น B2 แล้วก็ B2 อีกท่อนหนึ่งคือทุกคนจะมีสัดส่วนในการร้องเท่ากัน
คือจริงๆคือง่ายๆก็คือว่าทุกๆคนจะแบ่งในการร้องเท่าๆกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึง range เสียงหรือว่าความน่าสนใจของเสียงน่าจะปุ่นกับตูน
ครับ
นะครับก็คือว่าจะเป็นคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็จะเพราะกว่าเพื่อนๆนิดนึง
คือเป็นลายหลักๆเลยใช่ไหมนิดเดียว
นิดเดียวใช่ใช่เป็นลายหลักๆ
แล้วส่วนใครไปดูแลในเรื่องราวของ pattern ในการเต้น step ในการเต้นอย่างนี้มีไอเดียของเราเข้าไปด้วยไหมฮะ
อันนี้จะมี choreograph อยู่แล้วครับสำหรับเรื่องการเต้นนะครับก็คือจะมีเข้ามาสอนเราก็จะมีคลาสเรียนว่าจะเป็นการเต้นแล้วก็การ blocking ในเรื่องของการจัดต่างๆ
จัดองค์ประกอบจัด blocking ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเหมาะสม
ใช่ครับ
จริง ๆ อยู่ด้วยกันคือต่างคนก็ต่างมีที่มาที่มันแตกต่างกันไป
ใช่
เคยมีแบบว่าไม่เข้าใจกันไหมช่วงแรกๆมีไหม
มันมีอยู่แล้วเนาะแต่ว่า
ใช่ครับ
คือต้องคือพวกเราคือมาจากต่างที่กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
ก็จะมีการพูดคุยกันเหมือนแบบเปิดใจใช่เพราะว่าคนเราก็ต้องแบบว่าอยู่
คุยกัน
ทำงานด้วยกันก็ต้อง
ใช่
มีการพูดคุยในสิ่งที่แบบโอเค บางคนควรแก้ไขยังไงอะไรบ้าง
ใช่ครับผมซึ่งพวกวงผมเนี่ยนับถือแบบว่าถือคำนี้มากเลยครับผม
เหมือน
แตกต่างได้แต่เราไม่แตกแยก
โอ้ คำนี้เนี่ยคำนี้นี่ตัวเลยนะ
คือเหมือนง่ายๆครับผมคือถ้าอยู่กันได้เหมือนพวกเรานับถือรุ่นพี่มากกว่าคือเขาก็จะฟังรุ่นพี่ก็คือเราจะไม่ได้ บางบ้าง คือเราก็จะไม่ได้แบบว่าปีนเกลียวแบบว่ารุ่นพี่เราก็ถ้าเขาปามจริงๆเราก็แบบว่า
เราก็หยุดนะครับ
คือพี่ปุ่นนี่พี่ปุ่นบอกเฮ้ยน้องอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ใช่ไหม
ครับมันไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ คนนี้ด้วยนะครับผม
อ๋อ พี่
อายุเท่ากันครับเมื่อวานเพิ่งวันเกิด 24 ไปครับ
Happy birthday to you
พอแล้ว
โอ้ย นี่ก็แสดงว่าจะต้องได้แบบว่าเขาเรียกว่ามาฉลองวันเกิดที่ Ubon ด้วยนะ
ใช่
มีใครเคยมาที่ Ubon บ้างหรือยังฮะ
ครับผม
เอาเราเคย
ก็มาออกอีเวนต์ประมาณ2 ครั้ง
จริงป่ะ
ครับผม
ตอนนั้นมางานอะไรฮะ
อ๋อมันมาออกงานอีเวนต์กับวุฒิศักดิ์ครับผมเขาเชิญมาครับ
อืม แล้วมาครั้งนี้ Ubon แตกต่างกันไหม
แตกต่างครับผม
แตกต่างตรงยังไงบ้างฮะคือ
ต้องมากับเพื่อนนะครับ
ต้องมากับ VAMP
โอ้ต้องมากับ VAMP นี่เอง
สนุกกว่าแน่นอน
ครับความเป็น VAMP นะฮะพอปล่อยซิงเกิลอย่างกัดออกมาเนี่ยฮะเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้าง อันนี้ต้องถามนะ คือไปทุกที่ต้องถามแน่ๆเป็นยังไงบ้างฮะ
คือกระแสตอบรับจากคือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแตกต่างจากเดิมนะครับผมอย่างเมื่อก่อนเราอาจจะนอนดึกนะครับผมแล้วคือแบบตอนนี้เราก็ต้อง save ตัวเองมากขึ้น นอนเร็วพักผ่อนให้เพียงพอเพราะเราต้องมีซ้อมเต้นทุกเย็นทุกวันแล้วมีร้องเพลงด้วยต้อง save เสียงตัวเองด้วยครับผมแล้วก็บางคนเวลาเราไปเดินห้างก็จะมีมาทักทายมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้นี่แสดงว่าคือแบบเร็วเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆเราเพิ่งจะรวมตัวกันไม่นานเหมือนกัน แต่ว่าพูดถึงว่าเรื่องราวของกระแสดนตรีไม่พูดไม่ได้นะฮะว่าระหว่างความแตกต่างของ K-POP กับความเป็นบอยแบนด์ของไทยเนี่ยที่มันเห็นชัดเจนมันคืออะไร
ชัดเจน
น่าจะเป็นเรื่องภาษามากที่สุดเพราะว่าเราร้องภาษาไทยแล้วคือต้องบอกแล้วว่า
อันนี้ชัดเจนเลย
ครับแล้วคือวงเราเนี่ยใช้ภาษาที่ชัดเจนคือชัดทุกคำ
ร้องชัดร้องเพลงชัด
ใช่แล้วคือตอนนี้คือกระแสเพลงในบ้านเราเนี่ยคือไทยป๊อปยังไม่บูมซึ่งผมมั่นใจว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะนำ inspiration จากเกาหลีมาใช้แล้วก็ทำให้ไทยป๊อปเอ้ยไทยป๊อปนี่แหละบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึงได้
ครับผมถูกต้องครับ
คาดหวังที่จริงๆนะพูดถึงว่าจริงๆผมว่าไทยเนี่ยถ้าจะบอกไปแล้วอย่างเคป๊อปเองมันก็เหมือนกับสมัยแต่ก่อน RS ของเราเนี่ยเรามีอยู่แล้ว
เรามีตั้งนานแล้ว
มีมาตั้งนานแล้วแต่ว่ากระแสของเรามันอาจจะไม่ได้ไปไกลทั่วโลก around the world แต่ไม่แน่เหมือนกันนะ VAMP นี่อาจจะเป็นวงแรกของไทยก็ได้นะ
ขอบคุณ
โอ้ยนี่จริงๆพูดจริงๆเพราะว่าเราเองเฮ้ยมันก็ต้องมีการส่งออกดนตรีของบ้านเราบ้าง
คือถ้าพูดถึงเพลงป๊อปนะครับผมในความคิดของผมนะครับผมก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นทางอเมริกาหรืออังกฤษเขาจะมีแนวเพลงเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยป๊อปก็คือเป็นป๊อปตลาดป๊อป mass คือทุกคนมันจะมีแนวเพลงและจังหวะดนตรีที่ใกล้เคียงกันแต่เราจะแตกต่างตรงที่ภาษาอย่างที่แบงค์ได้บอกไปว่าเราร้องชัดอะไรอย่างเงี้ยครับเราเน้นว่าภาษาไทยเรามีความสละสลวยงดงามครับผม
โอ้นี่คือคำตอบที่ค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวเลยนะครับในเรื่องราวของความเป็นดนตรีแบบไทยๆเป็นป๊อปแบบไทยๆเราไม่จำเป็นว่าอาจจะต้องแบบเฮ้ยไปตามแต่กระแสของ K-pop นะของไทยเราก็มีอะไรดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในช่วงจังหวะหนึ่งบางช่วงก็เป็นธรรมดานะที่ทุกวันนี้คือสื่อไปเยอะต้องยอมรับจริงๆว่าสื่อเยอะ ตรงนี้มองยังไงฮะอาจจะเร็วเกินไปนะสำหรับน้องใหม่ในวงการ ถามว่าพอสื่อเยอะอย่างเงี้ยกับการเรียกได้ว่ามีการโปรโมทของตัวเราเองนี่ฮะยากขึ้นไหม
ก็คือสื่อยิ่งเยอะนะครับการโปรโมทผมยิ่งว่ามันไม่ยากนะครับผมมันสื่อเยอะเราก็ยิ่งใช้สื่อได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับทั้งเคเบิลทีวีทั้งฟรีทีวีนะครับพวกเราก็เต็มใจดีกว่าคือเขาก็จะมีตลาดกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับผมถ้าเปิดเป็นกระแสเพลงป๊อปก็จะมีคนที่ชอบฟังเพลงป๊อปอยู่แล้วแล้วพวกเราก็ช่วยกันแชร์มากกว่าทำให้คนเห็นมากขึ้นและการที่เรามาคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็อยากทำให้ชาว Ubon Ratchathani เนี่ยรู้จักเรามากขึ้นด้วยครับผม
โอ้นี่แสดงว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยถามจริงฮะพรุ่งนี้เราเตรียมอะไรมาเซอร์ไพรส์ก็คือแน่นอนคือจะได้โชว์เพลงเดียวหรือเปล่า
ครับใช่ครับโชว์ซิงเกิลแรกของเราก่อนเพลงเดียวครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลที่2ตามมาครับภายในกลางเดือนหน้าครับผม
ก็แสดงว่าก็ต้องมีอะไรเด็ดๆดีๆมาแล้วทีนี้พูดถึงก่อนนะฮะอาจจะเร็วเกินไปถ้าบอกว่าซิงเกิลที่2หรือว่าอัลบั้มเต็มๆเนี่ยทิศทางของ VAMP เรื่องของดนตรีมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงฮะมันจะมี dubstep ด้วยไหมมันจะมี
ครับ
อ๋อ
กลิ่นอายของความเป็นยุโรปอะไร
ก็ ถ้าเกิดเป็นอย่างเพลงแรกที่ถ้าเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็คือจะเป็นแนว
มาด้วยไหม อืม อ่า
อิเล็กทรอนิ กส์
electronic dance ก็คือจะมีการเพลงตืดๆเข้ามามีการ mix เสียงเข้ามาครับแต่ว่าสำหรับเพลงที่สองนะครับก็คือจะเป็น
อืม ครับ อ่า ป๊อป
ออกแนวเพลงป๊อปช้าๆก็คือ
อืม
ครับ
จะบอกว่าเป็นเพลงที่แบบฟังง่ายๆแล้วก็ร้องตามกันได้ครับเพราะ
ครับ อ่า
ใช
มันจะมี่ จังหวะที่แบบติดหูอะครับ
ฮะ
อ่า
อย่างเพลงแรกถ้าเกิดได้ฟังไปแล้วคือจะมีจังหวะตืดๆแล้วก็เนื้อร้องเนี่ยก็คือจะติดหูเพื่อนๆมาก
คือ
อืม
แล้วก็เพลงที่สองคือจะมาในแบบแนวอารมณ์ซึ้งๆ
อืม
สำหรับคนเหงาๆ
พูดง่ายๆคือว่า VAMP เนี่ยจริงๆก็คือต้องมาแบบครบทุกรส
ครับผม
ครับผม
ครบทุกรสแน่นอนนะครับต้องติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะ
ครับ
พูดถึงตรงนี้มีอะไรอยากจะบอกกับชาวจังหวัด Ubon Ratchathani นะฮะเชิญชวนให้ไปดูคอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้เยอะๆเยอะ
ได้เลย อ่ะวินครับ
ครับผมวันนี้นะฮะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่พวกเราทั้ง 7 คนเนี่ยได้มีโอกาสมานะครับโชว์สดๆกันครั้งแรกเลยนะฮะแล้วก็เริ่มเปิดที่จังหวัด
ๆครับ อืม
Ubon Ratchathani นะฮะ
ฮะ
ก็พรุ่งนี้นะฮะยังไงก็ 5 โมงเย็นนะครับมาก่อนก็รีบจับจองที่เลยนะฮะแล้วก็เตรียมพร้อมนะฮะมาเต้นกับ
อืม
น่ารัก
พวกเราเลยครับ
ครับ
กัดหรือซักอิดนะครับไปมันกันครับ
เยี่ยมมาก
นี่คือ VAMP นะฮะเดี๋ยวต้องเชิญพี่โด่งกับพี่กราฟมาแล้วฮะ
ครับได้ฮะ
นี่ฮะทั้งคู่ที่บอกว่าอุตส่าห์หลบให้น้องทั้ง7คน
อ๋อ
แอบไปเล่นอะไรกับแม่น้ำมูลบ้านผมมาหรือเปล่าเนี่ย
ไปมาเรียบร้อยครับพวกผมไปถ่ายรูปครับริมแม่น้ำมูลมาโชว์แล้วครับนี่
ฮะ จริงป่ะ โอ้โหนี่ของจริงเลยนะ
นะครับ ของจริงครับมาถึง
เสียอย่างเดียวไม่มีฟ้าลงมานี่นะ
โอ้ย
คุยแล้ว
นี่เราขอบอกครับมาถึงนี่ทั้งทีเราต้องถ่ายเก็บบรรยากาศกันหน่อยนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นภาพบรรยากาศของโด่งกราฟนั่งริมแม่น้ำมูลนะครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ ครับ
อินสตาแกรมเราครับพี่กราฟครับ
โอ้ย
ขอบอกครับ at พี่โด่งนะครับง่ายๆเลยครับชื่อเล่นนะครับ DONG โด่งครับ
DOG โด่ง
SI DONG โด่งครับ
ครับ
SIRA ศิระคือชื่อจริงเอาติดกันเลยครับโด่งศิระคืออินสตาแกรมที่น้องๆต้องตามครับผม
ฮะ เออ
ครับพี่กราฟครับ
ครับผมส่วนของผมนะครับใครที่นะอยากเห็นหน้าผมทั้งวันทั้งคืนนะครับผมก็ตามมาได้ครับกราฟ BV ครับ GIPH ก็ BV ครับผม
โอ้
เฮ้ยพี่ๆเขาพูดมาขนาดนี้ของพวกเราบ้าง
แล้ว
ของเรานะครับก็ง่ายมากๆครับทวิตเตอร์แล้วก็ IG นะครับก็คือเป็นชื่อเล่นของแต่ละคน underscore ตามด้วยแวมครับ
ครับ
อย่างเช่น
ก็อย่างผมก็คือแพน underscore แวม
_wham
ตูน underscore แวมปังปอน underscore แวมอย่างเงี้ยครับใช่
เป็นภาษาอังกฤษนะ
ใช่
ครับผม
นะฮะอันนี้คือ underscore wham หมดเลย
ใช่
แต่ถ้าเกิดง่ายที่สุดคือโด่งศิระครับ
นะฮะ
<laughs> DONGSIRA ครับ add กันเข้ามาครับเดี๋ยวจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะจ๊ะ
เอ้ย
ตามติดชีวิตกันตลอดเหมือนเรียลลิตี้อยู่ในบ้าน AF 24 ชั่วโมงครับ
แต่ผมมีโปรโมชั่นมากกว่านั้นนะผมใครนะที่เข้ามาคอมเมนต์รูปผมวันนี้นะแล้วบอกว่าฟังมาจาก
โปรโมชั่นอะไรครับ
Sabai Station นะ เดี๋ยวผมจะตอบกลับทุกคนเลยครับ
แต่ผมขอบอก IG พี่โด่งถ้าเกิดเม้นภายใน 5 นาทีนี้นะครับ
ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
พรุ่งนี้เจอกันผมจะหอมแก้ม1ทีครับ
โอ้ยขิงกันสุดย้อดจริงคู่นี้
โอ ไหนไหนก็
ของพี่โด่งกับพี่กราฟแค่นั้นครับถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆครับถ้าเกิดได้ชมอยู่ตอนนี้ครับและชมผ่านทางโทรทัศน์หรือว่าทาง
อ่ะยังไงฮะ ครับ อ่า
เว็บไซต์นะครับ
ครับ
ถ่ายรูปมาครับแล้วแท็กมาหาพวกเราทั้ง7คนนะครับ
เอ้ย
รับรองครับพรุ่งนี้เจอพวกเรากัดแน่นอนครับ
ไม่ยอมไม่ยอมเป็นไงฮะตอนนี้คือแบ่งเป็น2กลุ่มแล้ว รุ่นใหญ่ พี่โด่งพี่ครับยังไหวอีก
คือต้องบอกว่านี่ขนาดแค่ไม่ใช่วันจริงนะ นะคือพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้นะถ้ามาเต็มนะใครที่มาคอนเสิร์ตนอกจากได้ดูเพลงดีๆเพลงเพราะๆมันๆแล้วนะบรรยากาศในงานนะครับผมรับรองสนุกสนานแน่นอนเป็นกันเองกับคนที่มาแน่นอนครับผม
ดูเหมือนพี่กราฟได้ไปชาร์จแบตมานะตะกี้สัก10 นาทีเอง
ไม่ได้ชาร์จแล้วไปนั่งทำสมาธิอยู่
เอาละฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับแต่เสียดายนะเวลามันน้อยมากนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะกับทีมงานทั้ง VAMP แล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตอยากให้เอ้าพี่โด่งพี่กราฟช่วยพูดอีกหน่อยหรือให้น้องๆพูด
ครับผมก็ปิดท้ายนะครับยังไงก็เชิญชวนเลยครับวันพรุ่งนี้นะครับ5 โมงเย็นครับไปสนุกกันได้ครับกับคอนเสิร์ตของพวกเราที่จัดเต็มจริงนะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับเพื่อพวกคุณชาว Ubon Ratchathani อย่างแท้จริงอยากจะเจอเซอร์ไพรส์อยากจะเจอความรักดีๆส่งความคิดถึงกันพรุ่งนี้ที่ลานเสาเฉลียงนะครับ Ubon Ratchathani Ubon สแควร์แน่นอนครับ
ก็สุดท้ายนี้นะครับของ VAMP นะครับขอฝากด้วยการสำหรับซิงเกิลกันนะครับ Suck It ครับช่องทางการดาวน์โหลดง่ายมากๆครับกดเลยครับดอกจัน 3 3 9 1 2 3 อีกครั้งครับดอกจัน 3 3 9 1 2 3 MV เพลงเต็มเสียงรอสายครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับ
เย้ นะฮะแหมวันนี้ต้องขอบคุณมากมายด้วยนะฮะในนามของ 95 Sabai Station แล้วก็ชาวจังหวัด Ubon Ratchathani ด้วยนะฮะอย่าพลาดแล้วกันวันพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะ 17 นาฬิกาไปก่อนนะฮะเจอกับศิลปินมากมายหลากหลายมีใครบ้างนะนอกจาก VAMP แล้วมีใครอีกครับพี่โด่ง
พี่ไทยหลายลูกี้เบลลูกี้บีบี
เอาเริ่มไม่สามัคคีแล้วเริ่มไม่สามัคคี เอาเป็นว่ากิจกรรมพรุ่งนี้สนุกแน่นอนเยอะกันแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณกับหนุ่ม VAMP นะฮะว่าจะเป็นแพนเป็นตูนเป็นทานเป็นญี่ปุ่นเป็นปอนเป็นวินเป็นแบงค์นะครับกับซิงเกิลล่าสุดของพวกเขาคือกัดนั่นเองหรือว่า Suck It นั่นเองนะฮะแล้วก็ขอบคุณกับพี่โด่งกับพี่กราฟด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
Sabai Station จ้า
นี่
RS และ You Channel เสนอ Miss You Concert Summer Party ชาว Ubon Ratchathani และจังหวัดใกล้เคียง เตรียมพบศิลปินมากมาย ที่จะไปสร้างสุขรับฤดูร้อน เสาร์ที่ 27 เมษายนนี้ณ ลานเสาเฉลียง Ubon สแควร์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
สวัสดีครับชาว Ubon Ratchathani นะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับผมวันเสาร์ที่ 27 เมษายนนี้นะครับเรามีนัดกันที่ Miss You Concert Summer Party นะครับรับรองนะครับทุกคนสนุกแน่นอนมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมย้ำอีกทีครับวันเสาร์ที่ 27 เมษายนนี้ครับผมเจอกัน